สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวร้ายแล้วก็ข่าวดีมาบอกนะครับ อยากฟังข่าวไหนก่อน ข่าวร้ายก็คือว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสอบ ส่วนข่าวดีนะครับ เอาตามจริงป่ะ ผมสอบเสร็จแล้วว่ะเฮ้ จะมีใครหมั่นไส้กูป่ะวะ ไหนๆก็สอบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยขอทำตัวให้มันเป็นประโยชน์กับสังคมและก็ประเทศชาติบ้างนะครับ ด้วยการแชร์ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับวิธีการอ่านหนังสือให้มีประสิทธิภาพโดยใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะครับนี่คือจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไปเข้าค่ายค่ายหนึ่งมาเขาเชิญนักจิตวิทยาระดับโลกเลยเนี่ยนะฮะมาแชร์ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับวิธีการเรียนรู้ของมนุษย์นะครับ ซึ่งผมขอโทษอาจารย์จริงๆที่ผมจำอาจารย์ไม่ได้ แล้วก็ผมจำชื่อทฤษฎีไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังจำเนื้อหาที่เรียนได้อยู่นั่นแหละก็เลยเอามาเล่าให้ฟังครับคนเราเนี่ยมีวิธีการเรียนรู้ที่ถนัดทั้งหมด 3 แบบนะครับ ก็คือคนที่ถนัดการเรียนรู้ด้วยภาพ คนที่ถนัดการเรียนรู้ด้วยเสียง แล้วก็คนที่ถนัดการเรียนรู้ด้วยการ สัมผัสครับ อาจารย์เขาบอกว่าให้เราเนี่ยสำรวจตัวเองนะครับ ว่าเราถนัดการเรียนรู้แบบไหน แล้วก็เลือกวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะกับตัวเองมาใช้ในการอ่านหนังสือนะครับ อย่างเช่นคนที่ถนัดการเรียนรู้ด้วยการสัมผัสเนี่ยนะฮะเวลาอ่านหนังสือเนี่ยก็ต้องใช้การสัมผัสนะฮะในการจดจำเนื้อหา ใช้ยังไงวะ ไปดูกันเลย
สำหรับคนที่ถนัดการเรียนรู้ด้วยภาพนะครับแหม ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ คนที่ชอบวาดรูปเวลานั่งเรียน ชอบจดสวยๆโยงไปโยงมาหรือลองสังเกตง่ายๆนะครับ เวลาที่เราไปติวคนอื่นเรามักจะต้องวาดรูปประกอบการสอนตลอดนะฮะ คนพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนถนัดการเรียนรู้ด้วยภาพครับ วิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสำหรับคนพวกนี้คือการนั่งทำแผนพับเล็กๆขึ้นมาเวลาอ่านหนังสือหรือว่าทำเป็น mind map ด้วยตนเองฮะ อย่างไรก็ดีนะครับ คนพวกนี้ไม่เหมาะกับการนั่งฟังคนอื่นติว หรือว่าการนั่งอ่านเฉยๆแล้วใช้ปากกาขีดเน้นๆคำอย่างเดียวครับ ดูนะฮะนั่งวาดแผนภาพนะครับ เดี๋ยวนะ รูปอะไรของมึงเนี่ย ไม่ใช่แล้วป่ะ การ อ้าวแล้วครับ ต่อมาเรามาพูดถึงคนที่ถนัดการเรียนรู้ด้วยเสียงเลยดีกว่านะครับ ข้างล่างนี่รูปหูใช่ไหมเนี่ย เคยเห็นไหมครับพวกที่นั่งหลับตลอดเวลาเรียนไม่เคยจดอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่เสือกตอบคำถามอาจารย์ได้ครับ
ก็แปลว่าอะไร
2ครับ นี่มันมั่วแล้ว
เรา
คนพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าพวกถนัดการเรียนรู้ทางเสียงนะฮะ การอัดเทปอาจารย์มานั่งฟังเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับสำหรับคนประเภทนี้นะครับ
ก็แปลว่าอะไร
เย่
ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าอะไรสาขาเป็นเสมือนหนึ่ง
ไม่ หรือเวลาอ่านหนังสือนะครับ แนะนำให้อ่านออกเสียงจะทำให้จำเนื้อหาได้ดีมากเลยนะครับสำหรับคนประเภทนี้นะฮะ
ที่แล้วนั้น
คนประเภทสุดท้ายเป็นคนที่ถนัดการเรียนรู้โดยการใช้การสัมผัสนะครับ แม่ผมนี่ชอบรูปประกอบจาก Google จังเลยเนี่ย สำหรับคนประเภทนี้นะครับเราเรียกง่ายๆว่าเป็นคน hyper นั่นแหละครับชอบเดินไปเดินมาจับนู่นจับนี่สั่นขามั่งเอามือลูบกระดาษมั่งนะครับเวลาอ่านหนังสือ เราเรียกคนประเภทนี้ว่าพวกที่ถนัดการเรียนรู้แบบการสัมผัสครับ อ้าวชนเลยมึง วิธีการอ่านสำหรับคนประเภทนี้นะครับ ให้เอามือลูบไปตามตัวอักษรนะครับ จะทำให้อ่านเนื้อหาได้ดีและจำได้มากกว่านะครับหรืออีกวิธีหนึ่งเนี่ยให้เดินอ่านไปรอบๆห้องนะครับ เอาเลยครับ อยากกลิ้งอยากเดินอยากทำอะไรทำเลยนะครับ ให้ร่างกายได้ทำการเคลื่อนไหวนะครับ เนี่ยนะฮะเอามือลูบกระดาษ อันนี้มึงก็มีอารมณ์ร่วมเกิน เฮ้ย การ เฮ้ย
ก็ลองเลือกวิธีที่ตัวเองเหมาะแล้วก็ลองเอาไปใช้ให้มันถูกวิธีแล้วกันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปแคร์คนอื่นมากนะครับ ที่แบบบางคนเนี่ยเขียนแบบเลคเชอร์หู mind map มาแบบติดเต็มเพดานติดเต็มข้างฝาอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องไปแคร์มันนะครับ คือมันจะมีกรณีที่เพื่อนแบบเข้ามาอวดเราอะฮะประมาณว่าแบบเชี่ยโคตรเหนื่อยเลย รู้ป่ะ กูอ่านหนังสือถึง7 โมงเช้าเลยนะเว้ย โห7 โมงเช้าเลยเหรอเพื่อน 80% นะครับ ถ้าเราถามกลับมันว่าแล้วมึงเริ่มอ่านกี่โมงเหรอ มันก็จะตอบเรากลับมาอย่างน่างงๆนะครับว่า ตี 4ป่ะ <laughs> เราไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจอะไรคำพูดคนอื่นมากนะครับ เอาตัวเองวันนี้กับตัวเองเมื่อวานเนี่ยเป็นหลักจะดีกว่านะครับ แล้วก็ขอให้สู้ๆกับการอ่านหนังสือและสอบออกมาดีทุกคนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ
โอ้ยรำคาญว่ะ cookie Run อีกแล้ว ไหนติดตั้งดูดิ ต้องส่งอินไว้10 คนถึงจะได้ซอมบี้เหรอ
หนึ่ง สอง สาม
เอาโน่ให้ยกสุดๆเฮ้ย เอาโน่ให้ยกสุดๆ ทำจนไม่ไหวแล้วนะครับ เราจะเริ่มรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ย มันร้อน